แก ฉันเจอวิธีไล่นกพิราบแล้ว
กำแพงที่มองไม่เห็นนกบินมาเกาะมันก็จะโดนเอ็นแล้วมันก็จะบินหนีไปนะครับผม
ทำกำแพงล่องหนแก ฉันไปเจอในช่อง Daddy's Tip เขาใช้เส้นเอ็นเว้ยแก มีเส้นเอ็นใหญ่ เส้นเอ็นเล็ก อันไหนดีแก อันไหนน้องนกน่าจะชอบ นี่แก ฉันจะให้ดูนะแกเห็นปะนี่น้องชอบเกาะตรงปูน ตรงนั้นน่ะ นี่ปกติ ปกติ ปกติไอ้เสียงดัง เรือเสียงดังอะแก ปกติเขาก็จะมายืนตรงนี้นี่แก นี่แกเราก็จะผูกตรงนี้เลย ใช้เงื่อนอะไรเดียอันนี้เรียกเงื่อนอะไรคะ เงื่อน ต้องไปเรียนลูกเสือไหมป้าทำไม่เป็นนะแก ผูกเป็นแต่เงื่อนงำ จากตรงนั้นนะ เราก็จะลากมาเรื่อยๆเลยนี่ มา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  เฮ้ยสุดยอด กำแพงล่องหน เพียงแค่นี้น้องก็จะไม่มีที่ยืนแล้วนะคะ เน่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 มาละมาละนี่นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะเนี่ยแกเต็มเลยแล้วดุด้วย ประเด็นคือกูผูกไม่ตึงนี่แหละ หอย เสร็จแล้วนะ ว้าวเลย ว้าว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะจัดการน้องได้หรือเปล่า
แกไม่รอดแน่